การเล่นกีฬานั้นดีต่อสุขภาพนะครับ แต่การนำรถหลวงไปตีกอล์ฟเนี่ยระวังจะงานเข้า เรื่องนี้เกิดขึ้นจากผู้อำนวยการกองของอบจ.แห่งหนึ่งนะครับ ขออนุมัติรถหลวงไปใช้ ซึ่งใช้เดินทางไปกลับจากบ้านไปที่ทำงาน แถมยังเอาไปตีกอล์ฟอีก ล่าสุดทางปปช.ก็ชี้มูลความผิดเรียบร้อยครับ พนักงานอัยการบอกว่าพฤติกรรมของจำเลยที่หนึ่งนะครับเป็นการเอารถยนต์ราชการไปใช้ประโยชน์ส่วนตนโดยมิชอบ ส่วนจำเลยที่สองและจำเลยที่สามเนี่ยซึ่งเขาเป็นผู้อนุมัติให้จำเลยที่หนึ่งนำรถยนต์ของราชการไปใช้เหมือนจะรอดนะครับ แต่ไม่รอด แม้จะไม่ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต แต่การไม่กำกับดูแลก็ถือเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เหมือนกัน ก่อให้เกิดผลเสียหายแก่ราชการแผ่นดินศาลมีคำพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งจำคุกกระทงละห้าปีรวมหนึ่งร้อยห้าปี จำเลยที่สองและจำเลยที่สามผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดและพรบป้องกันทุจริต จำเลยที่สองเนี่ยจำคุกสิบสองปีปรับ สองแสนสี่หมื่น บาท จำเลยที่สามรวมสิบหกกระทงจำคุกสิบหกปีปรับ สามแสนสองหมื่น บาทก็ถือเป็นกรณีศึกษาสำหรับข้าราชการท้องถิ่น ข้าราชการพลเรือน รัฐวิสาหกิจ การใช้รถยนต์ราชการต้องเป็นไปตามระเบียบแล้วก็กฎหมายนะครับ และใช้ในเวลาราชการเท่านั้น ห้ามนำไปใช้ในประโยชน์ส่วนตนครับ